ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็สบายดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับสปปลาวครับท่านผู้ชมครับ วันนี้แอดมินก็นั่ง รถสามล้อสกายแล็บ กินบรรยากาศชมเมืองท่าแขกครับ ตอนนี้ก็เป็นแยก ตัดไปโรงแรมหรือว่าตัดไปผับ ต้นตาลครับ ไปเส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นกลางหลักกลางเมืองครับ ก็ เรามาจากโรงแรมก็แยกโรงแรมอินทิราแล้วก็เดินทางตาม มายัง ตัวเมืองครับ บรรยากาศในการเดินทางของเราครับ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ ผู้คนมากมายก็ โซนนี้ก็เป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เป็นร้านผับร้านเหล้า จอดจอดให้ได้จอดได้นะ โอ้อันนี้ครับร้านขายดอกมงดอกไม้ ข้างหน้า จอด ห้าไหนเบิ้งเลยนะ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ ดอกไม้วะ อันนี้อะไรเท่าไหร่นี่
สามแสนเจ็ดเจ้ามีสิบใบ
สามแสนเจ็ด เงินเท่าไหร่
มีสิบใบ
เงินสิบใบ
ได้สองแสนจ้ะ
สามแสน โอ้ บรรยากาศเส้นทางในการเดินทางของเราครับท่านผู้ชมครับ ตรงร้านนี้ก็เป็นร้านล็อก คอฟฟี่ เส้นถนนใหญ่ โอเคครับ เราอยู่ที่ ตัวเมือง ท่าแขกครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ ฝั่งซ้ายของเราครับเป็นน้ำคาเฟ่อเมซอนครับท่านผู้ชมครับ เส้นทางนี้ก็ตัดไปเส้นทาง ท่าฝรั่งถ้ำนางแอ่นนะครับก็ไปอีกประมาณสิบกว่ากิโล ได้ครับท่านผู้ชมครับ โซนด้านหน้าของเราครับเป็นแยกวงเวียนน้ำพุครับ ซึ่งถ้าตรงไปก็ไปทางนอกเมืองครับ ซึ่งถ้า เลี้ยวขวาก็ ไปยัง ตลาด หลัก บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ